พี่เป็นน้องผู้ตาย พี่เป็นพี่หรือเป็นน้อง
ผมเป็นพี่ชายผู้ตายครับ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อวสันต์ภูทองครับ
ชื่ออะไรนะครับ
คนตายพี่คนตายนี่คือคุณวสันต์ภูทองครับ
แล้วพี่ตัวพี่ชื่ออะไรฮะ
ตัวผมมันคือชื่อสอนศรีครับ
ครับ
แก้วองค์วานครับ
เป็นน้องเป็น
เป็นญาติพี่น้องกันครับ
แท้ๆใช่ไหมครับพี่ มาติดต่อขอดูศพแล้วโรงพยาบาลกลางไม่ให้เราดูศพใช่ไหมครับ
อ๋อตอนนี้ คือเขาจะมีสสตัวแทนสส แต่ไอ้พวกสสเนี่ยเขาไปทำเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหลักฐานไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ผมรู้ว่าศพอยู่ตรงนี้ผมจะนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้คือว่าผมไม่หนีไปไหนเพราะว่าผมต้องการเอาศพไปที่หน้าเวทีให้ได้ทุกศพไม่ว่าจะเป็นน้องชายผมหรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่
ครับ ครับ
ทุกคนเลยที่ตายอยู่ในนี้เราเอาไปที่หน้าเวทีเพราะว่าถ้าเอาผมเอาศพไปเองเนี่ยไม่รู้ว่าศพผมจะถึงบ้านหรือเปล่า
ครับผม ครับ น้อง ตัวน้องพี่เนี่ยตอนนี้ฮะ
ครับผมตัวน้องผมเนี่ยไม่รู้
ไปเสียชีวิตที่ไหนฮะ
เสียชีวิตที่ ไอ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
เหรอฮะ
ครับผม
ตัวคุณพี่นี่รู้นานหรือยังฮะ
ผมรู้ตอนที่ว่าน้องสาวกับพี่สาวผมโทรไปแจ้ง ครับผมโทรไปแจ้ง
ครับผม ยังไงก็ต้องเอาให้ได้นะศพเราต้องเรียกร้องความยุติธรรมให้กลับมาให้ประเทศนี้ให้ได้นะ
ครับผมยังไงผม
ไอ้ทรราชและก็ไอ้ทหารคนที่ยิงน้องพี่เนี่ยฮะเดี๋ยวพวกเราจะช่วยกันนะฮะ
ครับผม
ช่วยกันเอาตัวออกมาให้ได้นะ
ครับครับขอบคุณมากครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับผม